สวัสดีกับสวัสดีสำบายดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี พ่อสายป่าน v3 เนาะพี่น้องเนาะ มาพบๆกันพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดเนาะบ่าวเซียนก็ได้โอกาส ได้เบิ่งสร้างมาซ่อมแอร์นะพี่น้องเพราะว่าบ่าวเซียนย้ายห้องแล้วย้ายห้องออกจากห้องน้องแล้วก็อยู่ข้างหลังนี่แหละพี่น้องก็โซนนี่แหละแต่ว่าบ่าวเซียนนั่น นอนห้องนี้ก่อนเนาะแต่ห้องบ่าวเซียนที่อยู่ห้องข้างๆเดี๋ยวสิพาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พอดีสร้างแอร์เพิ่นมาติดตั้งแอร์กะกะสร้างที่รู้จักอะไรพี่น้องที่แนะนำว่า ผู้ใดอยากติดแอร์กะ มีสร้างคือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็รับติดตั้งทั่วประเทศไทยคือกันเนาะพี่น้องเนาะทั่วอาณาจักรไทยนะพี่น้อง เอาพอกันน้องซ้ายหันไปกับพี่ซ้ายอีกผู้หนึงนะพี่น้องเนาะเพิ่น เพิ่นจ้างน้องส่วนต่างนะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปคูโบต้ามื้อนี้ไปไอ ติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะไปกับพี่ของเฒ่าแก่พี่น้องพี่ตะช่างตะ เออนี่พี่น้องพี่น้อง แล้วก็มีกุ้งนี่นำได้พี่น้องดีอยู่ มีกุ้งอยู่สองห้องพี่น้องนี่นี่ เราเช่นนี่เช่าห้องนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบว่า ห้องของพี่ผู้หนึงก็เลยไว้นอนห้องนี้ก่อนนะพี่น้องเพราะว่าเขาย้ายออกมาเลยเนาะ กับน้องชายพี่น้อง มาจำ หาพันพี่น้องแต่ว่าเขาจ่ายก่อนได้สองพันหานะพี่น้องกันกันเองเนาะเพิ่นว่าวิกหน้าจังจ่ายก็ได้ฮัมว่าซั่น ก็เลยว่า ก็ถือว่าดีนะพี่น้องเนาะจ่ายสองพันหาเขาอยู่ต่อไปก็จ่ายสองพันหากับค่าไฟนี่พี่น้อง ช่างแอร์ช่างภู รับติดตั้งทั่วอาณาจักรไทยพี่น้องสนใจติดต่อมาโลด ช่างภู เป็นไงพี่น้องห้อง แนะนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็ได้ แนะนำอย่าใส่บานเกล็ดอยู่ข้างประตูแนวนี้เด้อบ่าวเซียนสิบอกเหตุผลเลย มันสามารถงัดได้พี่น้อง นี่มันสามารถเอามือออกเอากระจกบานเกล็ดจากกระจกตัวนี้ออกได้พี่น้องนี่นี่ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าแหละพี่น้อง นี่มันสามารถปลดออกได้พี่น้องนี่นี่มันปลดออกได้ปุ๊บดึงบานปุ๊บเอาแขนปอนเข้ามาบิด บิดบิด บิดอันนี้ก็ออกได้แล้วพี่น้องนี่ปลดก่อนนี่ก็ออกได้แล้วคณะผู้ใดที่ ที่ว่ายังใส่บานเกล็ดแบบนี้แม่เส้นสีแนะนำใส่ ใส่ไอ้ก่อนประตูทึ่งๆพี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่ใส่หมองที่มือมันเอื้อมบ่ถึงพี่ พี่ใส่ไว้เนี่ยใส่ไว้ระยะพี่กะว่ามันเอื้อมมือบ่ฮอดแห่งดีพี่น้อง แต่การแนะนำใส่หูสร้างเนาะไม่ใช่หูสร้างแบบ ใส่หูสร้างอยู่นี่ล็อกประแตกกระตูประแจเนาะโจรมันจังสิบ่สามารถเข้าได้พี่น้อง เขาอย่าไปไว้ใจลูกบิดเนาะ เพราะว่ามันสามารถเอาไอ้เอาไอ้ บัตรประชาชนหรือบัตรคีย์การ์ดอีหยังรูดออกมันก็ออกได้แล้วพี่น้องอันนี้คือแนะนำเนาะเป็น แนวทางเนาะพี่น้องเนาะคือบาวเซียนจือเขางัดห้องมาแล้วพี่น้องนี่อยู่นี่แหละพี่น้องเขางัดจะงัดเอาหยังถอดบานเกล็ดออกสองบานมันก็ปลดประตูเข้ามาเลย วานก่อนเลยพี่น้อง อันนี้ก็ห้องน้ำพี่น้องเลยฝักบัวเนาะ น้ำมาน้ำน้ำมาไฟสะดวกเอ้ย ไฟสะดวกน้ำไหลก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเอาอย่างดูแลเนาะห้องนอนหมองมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่ก็เพื่อเฮ็ดแอร์เนาะช่างภูพี่น้อง สร้างอยู่นี่ก็รู้จักกันนี่แหละพี่น้องเพิ่นคล้ายๆว่า เป็นสร้างประจำเนาะสร้างผู้เพิ่นติดแอร์รับติดแอร์เบิดตึกนี่เลยพี่น้องมีแต่เพิ่นติดผู้เดียวเนาะ เพราะเพิ่นเป็นสร้างแอร์นะพี่น้อง สร้างแอร์พร้อมไฟฟ้าพร้อมเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องผู้นี้ ซ่อมรถก็เป็น ต้องเป็นทุกอย่างคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยคันว่าเป็นสร้างกันเลย อันนี้ก็เครื่องแป้งเนี่ยเอาไว้ให้ผมนะครับนี่เด้อ โอ้เฟอร์นิเจอร์ก็มีเด้อพี่น้อง เนี่ย คักเลย ก็สินอนนี่แหละนอนหม่องนี้เนาะ แล้วก็น้องชายน่าจะนอนหม่องใดให้เพิ่นเลือกเอาเนาะก็สิซื้อผ้าม่านมากั้นพี่น้อง ซื้อผ้าม่านมากั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันจะสิแบบให้น้องสะดวกแน่จังซี่นะพี่น้องว่าเพิ่นสะดวกแน่จังหน่อยก็สิ ขออนุญาตเพิ่นว่าขอไอ้ ติดผ้าม่านในเด้อครับจังซี่นะพี่น้องเนาะติดเพื่อความสะดวกให้น้องชายนำเนาะพี่น้องเนาะว่าเช่นก็สินอนหม่องนี้ก็สิกั้นจังซี่นะพี่น้อง มันก็สิสะดวกเฮาเนาะ สะดวกน้องนำจังนะพี่น้องแต่น้องเบาเส้นน่ะเป็นคนบ่เว้าดอกพี่น้อง กะเห็นใจเพิ่นเนาะก็เลยว่าสิกั้นห้องให้ดอกหามว่ะ อ้ายบ่หั่นละลวบละล่างเรื่องส่วนตัวตัวดอกเพราะว่าผมก็ว่าจังซี่เนาะ ค่าห้องก็ สองพันห้าร้อย ค่าไฟก็หารกันกับน้องแต่ว่า ค่าห้องนี่ว่าเส้นนี่สิ สิออกก่อนพี่น้อง สิออกสองสิออก พันห้าร้อย นะพี่น้องบ่เส้นสิออก พันห้าร้อย ให้น้องออกพันเดียวเนาะ เพราะว่าค่าแรงบ่เส้นสูงกว่าน้องก็เลยว่า เดี๋ยวพี่สิออก พันห้าร้อย ค่าไฟก็หารกันแต่น้องมันออกแค่พันเดียวเนาะออกแค่พันเดียว เพราะว่าอ้ายหัน คล้ายๆว่า เขาก็ให้น้องเก็บนั่นแหละน้องจะได้มีเงินเก็บนะพี่น้องเพราะว่าน้องสิเอารถ จะได้ X-Max เพิ่นว่าจะได้ X-Max มาขี่เพิ่นว่า กะฟังเบิ่งพู้นแหละ หกเจ็ด เดือนพู้นแหละพี่น้องจังสิ พาเพิ่นไปเบิ่ง ว่าเพิ่นสิเอารุ่นใดเนาะก็สิว่าสิเอามือสองแหละพี่น้องกะบ่รู้นำดอกพี่น้องเนาะเรื่องอนาคต เฮาก็บ่สามารถที่สิเว้าได้ ก็ตอนนี้ก็ ถ้าเบิ่งติดตั้งแอร์แล้วก็สิย้ายห้องมาย้ายออกจากห้องหันมาห้องนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเขานอนห้องหันสองมื้อแล้วเพราะว่าบางเส้นใหญ่มาได้สองมื้อแล้วคลิปก็บ่ทันได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะเพราะว่า เป็นเมื่อยๆจังไดเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไสก็ย้านพี่น้องเบื่อหั้นนะก็เลยว่าบ่อยากถ่ายวนไปวนมาอยู่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะบัดไปนั่นไปนี่จังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็หาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นติดก่อนเนาะแอร์ก็แอร์รุ่นเก่าเด้อนี่พี่น้องแอร์รุ่นแบบอีหยังแอร์คือเก่าคักเก่าเนี่ย แต่ว่าเพิ่นอาจจะเปลี่ยนใหม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหม่องทออันอยู่ทอหม่องคอยร้อนอยู่เนาะ เพิ่นเปิดฝาเฮ็ดคอคอยร้อนอยู่ แอร์ตัวนี้บ่แม่นหยังเด้พี่น้องแอร์ตัวนี้ถืองัดเด้พี่น้องถืองัดลักถือคนลักเอาเด้นี่พี่น้องแต่มันงัดเอามอเตอร์บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังมันคืองัดได้แม่นบ่พี่น้องนี่ก็คือสาเหตุก็คือนี่แหละพี่น้องประตูบานเกล็ดนะพี่น้องผู้ใดติดตั้งอยู่ก็แนะนำเนาะพี่น้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเป็นประตู ประตูสองบานนะพี่น้องที่ว่ามันเลื่อนสไลด์ไปซ้ายขวาได้นะ นี่แหละสาเหตุที่ว่าอยากแนะนำพี่น้องเนาะ อันนี้บาเซียนกับว่าสีเฮ็ดจังซี่ดีๆปุ๊บแล้วก็สิย้ายก่อนไว้นี่นำเนาะพี่น้อง ใส่ก่อนไว้นี่นำบ่ซั่นก็ติดหูสร้าง ล็อกข้างในไว้เนาะเพราะว่าส่วนหลายบางเสียสิออกข้างนอก ออกข้างหลัง ส่วนหลายสิออกไปข้างหลัง เขาไว้ใจบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเชื่อบาวเซียนโลดทรัพย์สินเฮาเนาะเพื่อเฮาสิหามาได้เนาะพี่น้องถึงปากกาแท่งเดียวก็ เสียดายเด้อเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเงินที่เฮาซื้อมาแม่นบ่พี่น้องของหายของเสียนี่ ก็แค่แนะนำเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าผู้ใดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านก็อย่า อย่าเฮ็ดหน้าต่างติดกับประตูเด็ดขาดพี่น้องแต่ว่าหากว่าติดกับประตูก็ต้องเป็นประตูแบบว่าเป็นบานกระจกนะพี่น้องเนาะ มันสิมาตรฐานกว่ารุ่นเก่ารุ่นนี้บานเกล็ดนี่ก็บ่ค่อยมีไผใส่กันแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าหน้าตึกนี่มันน่าจะหลายปีแล้ว ก็คือว่าแหละ หลายปีแล้วแล้วก็ เสื่อมโทรมไปคือว่าแหละพี่น้องหลายปีแล้วก็ได้ แต่ของบาวเซียนนี่มักตัวนี้พี่น้องมักกงตัวนี้นี่คักกงตัวนี้เอากลมเฮ็ดใหม่ เฮาก็ว่าเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดกับข้าวอยู่นี่เนาะ เฮากระดานแปะไว้แต่ว่ามึงเห็นมันเฮ็ดโล่งโพดมันก็ปีนได้คือเก่าเนาะพี่น้องครับมันคนมันที่เข่าเนาะ แต่ว่ากะคักอยู่พี่น้องนี่มันจะสิเป็นโต๊ะเฮ็ดโต๊ะใส่เตากอกเตาแก๊สเฮาก็ล็อกไว้เนาะเฮาก็สิล็อกประตูหม้องนี้ สิซื้อกุญแจมาไว้อยู่พี่น้องอยู่ไปพี่น้องเอ้ย กะซ้ำเฮือนหลังนึงของเฮาเนาะคันว่าห้องเช่าเฮาเช่าก็ได้ ตะกี้กับพี่แล้ว มันเป็นห้องเก่าที่เบาเซียนเคยอยู่เด้พี่น้องห้องที่นี้ ก็คือตั้งแต่รู้จักโซลาร์เซลล์แรกๆพุ่นพี่น้องเอ้ยว่าสิเว้าให้พี่น้องฟังอยู่ มองนี่หันก็คือพหลโยธินห้าสิบเก้าเนาะแต่กี้เบาเซียนมาอยู่นี่ สมัยพศสองพันยี่สิบสามพี่น้องเอ้ยสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพี่น้องที่มาอยู่บ่องนี้มาเฮ็ดโซลาร์เซลล์แรกๆเลย มารู้จักกับสร้างอยู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสร้างห้องเก่าของเพิ่นหั่นแหละพี่น้องเพิ่นออกไปแล้วเนาะ บาวเซียนก็ได้กลับมาอีกรอบก็เลยได้มาเซาอีกเนาะห้องนี้ก็เป็นห้องที่บาวเซียนนอนกันกับน้องแรกๆพุ่นเด้อ แรกๆตั้งแต่ไอ้ นอนกันบักหกคนเลี้ยงกันไล่สายหั่นแหละพี่น้องแต่กี้พุ่นดอกบ่ทันได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่ตอนนั้นก็ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ แต่ถ้าอยากจะได้ตู้ก็ได้เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นต้องเปิดค่ามัดจำ สามพัน สามพันห้า พี่น้อง เฟอร์นิเจอร์ครบพี่น้องนี่ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็โอ้ยบางอย่างนี่แบตสิเบิดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอยากฮุกได้พี่น้องเพราะว่าเฮายังบ่ได้จัดเนาะเพราะว่ามันเป็นของเฮาเฮานอนชั่วคราวเนาะ กับห้องแอร์คือกันแหละพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่าวเซียนถามอยู่ว่าคันผมบ่อยาก เอาห้องแอร์อยากได้พัดลมเพดานได้บ่ครับนี่มันกะ มันก็สิประหยัดไปอีกเนาะเพราะว่าเฮาเปิดห้องไปอ่ะ ห้องขอโทษนะพี่น้องเว้าไว้พูดเนาะ ห้องแอร์นี่เฮาเปิด สองพันห้าร้อย พี่น้องเช่า สองพันห้าร้อย ห้องพัดลมนี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะพี่น้องเนาะ บ่าวเซียนก็เลยว่าอยากได้ห้องพัดลมเพราะว่าห้องนี้หันแต่กี้เคยนอนนำกัน อ้าวเป็นอีหยังเนาะแบบนี้ แต่กี้หันเคยนอนนำกัน ตอนมาแรกๆหันพัดลมแอร์ตัวเดียวตั้งอยู่หันพี่น้อง ทางมานี่เลยคนนอนกันคือทหารนี่พี่น้องเลี้ยงใส่ลายอยู่ ก็เลยว่ามันนอนได้พี่น้องเฮาอยู่ชั้นล่างชั้นนี่ตึกนี่มันมีอยู่สี่ชั้นผู้ใดพี่น้องไปสี่บ่คือสามบ่เซียนจำบ่ถูก บัดท่านี้เฮาอยู่ใต้สุดพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นฝ้าจังซี่เนาะมันก็บ่ร้อนแล้วพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้อยู่เทิงๆเนาะ มันก็เย็นนะนะคือความหมายคือคันว่ามันบ่มีเฮาก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีแอร์เฮาก็สิซื้อพัดลมมาไว้พี่น้องเพื่อความประหยัดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ร้อนอีหลีจังสิเปิด ค่าห้องก็สูงแล้วค่าไฟสูงอีกมันก็สามารถที่สิแบบว่าเฮ็ดให้ทรัพย์เฮาบ่มีเก็บได้นะพี่น้อง เพราะว่าถึงค่าแรงที่สูงเฮาก็คันเฮาบ่เก็บมันก็บ่เหลือคือเก่าแหล้วพี่น้อง เฮาก็บ่แม่นว่าเฮาสินอนสำบายปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮามาหาเงินเนาะ แต่คันว่าไอ้ เปิดเบิดมื้อนี่โหบ่าวเซียนก็สิว่าเติบนึงเด้อนี่ค่าไฟขนาดห้องเก่าหันบ่าวเซียนก็ยังว่ามักขึ้นมักจ่ายไปบางอย่างนี่ สองพันแปดร้อย พุ่นพี่น้อง แต่มาหารกันหกคนเนาะเจ็ดคนก็ถือลงเนี่ยก็เหลือผู้ละสองร้อยปลายพี่น้อง สองร้อยเป๊ะเลยเนาะ บ่าวเซียนนอนห้องหันก็สิซื้อพัดลมมาอีกตัวนึงนะพี่น้องเพราะมันบ่ได้ฮ้อนเพราะกระดอเนาะ ปิดแอร์ไว้แอร์ก็เปิดแต่ยามจำเป็นแบบฮ้อนคักอีหลีแต่ส่วนหลายบ่ค่อยฮ้อนดอก นี่ กับอีกอย่างมันก็ถูกนำเนาะค่ะเนาะห้องพัดลมเนาะเฮาก็แค่จ่ายแค่พันห้านะพี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกคันมันบ่มีก็ เฮาก็เอาห้องแอร์นี่แหละพี่น้องแต่เฮาก็เปิดพัดลมเอาเนาะ นี่พี่น้องมันสิมีเตียงนี่เนาะเตียงเฟอร์นิเจอร์แบบใหม่ๆเลย มีเตียงด้วยแล้วก็มีตู้น้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละบ่าวเซียนว่าสิเฮ็ดม่านแบบนี้แหละให้น้องสายปากหั่นแหละพี่น้องส่วนโตเพิ่นเนาะ ว่าซั่นก็สิหาซื้อม่านแบบสี่มุมมาตั้งกึบโลดกวบกึบโลด เป็นห้องเลยนะพี่น้อง คันบ่ซั่นก็สิซื้อมาเฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดแบบชั่วคราวบนพอเฮาย้ายหนีแล้วปุ๊บเฮาก็เอาทีมรวดนะพี่น้องซื้อแผ่นยิปซัมมาก็ได้เนาะมาเฮ็ดห้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ยึดหยังกับผนังเพิ่นแค่เฮ็ดแบบตั้งไว้ซื่อเนาะ ก็พอเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง ก็อยู่ราวๆประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะบัด ย้ายห้องพุ่นละพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นจังใดเนาะ ผ้าปูผ้าที่นอนก็ยังบ่ได้ซื้ออยู่พี่น้องเฮาก็นอนสาดไปก่อนเนาะ แล้วสิไปยืมสาดเพิ่นมาเนาะพอได้นอนนี่แหละพี่น้องหมอนใบเก่าใบเดิมเนาะพี่น้องมีผ้าห่มก็พอแล้ว นอนหลับกินข้าวอิ่มก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะงานการไม่มีปัญหาเราก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องคันว่าเฮาขึ้นมาเฮ็ดงานกรุงเทพจังซี่เนาะ เงินเดือนออกตรงเป๊ะเบิกได้ตลอดจังซี่ก็โอเคแล้วนะพี่น้องเฮาบ่เอาหยังหลายดอก เพราะว่าเรามาทำงานเราไม่ได้ว่าจะเป็น เราไม่ได้ว่าจะมาอยู่นี่ตลอดชีวิตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนที่ว่าสิอยู่นี่ตลอดชีวิตก็ต้องซื้อบ้านนั่นแหละพี่น้องก็คือว่าก็ดีไปนำเนาะดีใจไปนำก็ถือว่าดีนะพี่น้องคันว่าเช่ากับซื้อคันว่าตั้งว่าสิอยู่กรุงเทพก็ ผ่อนเช่ากับผ่อนซื้อก็สิเอาผ่อนซื้อพู้นแหล้วว่าเซียนก็ว่ามันสิคุ้มกว่ากันแล้วผ่อนซื้อเนาะเบิดก็เป็นบ้านของเฮาโลดเนาะเบื่อแล้วก็ปล่อยเช่าจังซี่เนาะพี่น้องดีกว่าเฮามาจ่ายเทื่อละเดือนเทื่อละเดือน แบบ จ่ายเพิ่นซื่อๆนี่พี่น้อง จนออกกับบ่ได้ จนไหน จนออกพู้นเนาะคันว่าเฮาซื้อเฮาก็ยังว่า ผ่อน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 เนาะเบิด คันบ่อยากอยู่แล้วก็ปล่อยเช่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าหั่นแหละ มันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยเนาะก็บ่สามารถที่สิแบบซื้อได้ เพิ่นก็บ่ขายก็มีเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องแลงๆเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งสร้างเนาะสิว่าสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่ แล้วก็ ง่ายของง่ายของสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเบิ่งโฆษณาให้แน่เนาะ กับผลตอบรับคลิปที่ปล่อยไปก็เออขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะที่ เข้าใจบ่าวเซนที่เอ็นดูบ่าวเซนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณจากใจอีหลี ก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าคำใดก็ก็มีแต่คำว่าขอบคุณนี่แหละพี่น้องคันบ่ได้พ่อแม่ เอฟ ซี ก็บ่มาฮอดปานนี้บ่มีคนติดตามฮอดปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับบ่าวคำแสงอีกก็สำคัญนะพี่น้องเนาะก็ซ้ำ น้องฮักผู้หนึ่งนะพี่น้องก็เป็นคนที่แบบว่านิสัยดีเติบเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เบิ่งคลิปนั่นก็ไปติดตามเพิ่นให้แน่เนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นได้โล่เงินไวๆเพิ่นก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะสร้างกับบ่าวคำแสง บ่าวคำแสงอาก่อยหั่นเนาะ เพิ่นอยู่นำกันพี่น้อง กะ พูดแล้วพี่น้องแรงๆเนาะสิเตาเซียนสิไทยพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งห้องเฮาห้องใหม่ คือเราเอาความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮาอวดรวยหรือจังใดดอก ถึงแพงเฮาก็เช่าเนาะถึงแพงก็เช่าเนาะบ่าวเชนเนาะทำไมไม่เก็บตังค์นี่สิเนาะบ่นะพี่น้อง ถึงแพงแต่แลกมากับความสะดวกสบายของเฮานี่ มันก็ถือว่าคุ้มเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแพงก็ไม่ใช่ว่าแพงเวอร์ว่าอลังเนาะพี่น้องเนาะแพงจนต้อง ได้ใส่เหลือใส่เดือนละ สองพัน เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย สิก็บ่ไหวนะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาที่กำลังไหวเนาะแค่ สองพันห้าร้อย หารสองก็สิตกพอส่ำใดนะพี่น้อง กับน้องก็ได้ เพื่อความสะดวกสบายของเฮาเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง ที่บ่าวเซียนอยากเช่าห้องเนาะเพราะว่าบ่าวเซียนก็ค่อนข้างที่แบบว่าลางเทื่อก็ ส่วนตัวแน่ต้องการเรื่องของต้องการความส่วนตัวเจ้าของแน่เฮาจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากไลฟ์สดอยากถ่ายคลิปอยากหยังเฮาก็ ถ่ายได้เฮ็ดได้นะพี่น้องก็จังซี่แหละประมาณนี้แหละ ไปพี่น้อง สิเข้าไปเบิ่งสร้างแอร์ก่อน โอ้เย็นเด้พี่น้องช่างผู้จัดให้ มีเบอร์ติดต่อมาช่างผู้เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากติดแหม หากผู้ใดสนใจก็ติดต่อมานะพี่น้องเนาะเย็นเรียบร้อยแล้วก็สิให้เพื่อนเมียนของออกซุมนี้ เพราะว่าบ่แม่นของของบ่าวเซียนเนาะ เป็นของของไอ้ ซุมเพิ่นมาเพิ่นมาไอ้เขาเอิ้นว่าหยังก็มาไอ้ ซ่อมแซมมาบิ้วใหม่หั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ปาถิ่มไว้นี่เนาะเพราะว่ายังบ่มีคนเช่า ก็อาจสิให้เพิ่นมาเก็บออกเนาะจังสิเก็บของเข้ามานะพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นจะไปไว้ห้องใดเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงพุ่นแหละจังสิขนของออกมาเนาะ น้องชายก็ ยังบ่ได้มาพี่น้องถ้าน้องชายมาก่อนจังสิอัน ขนของมาห้องนี้เนาะต้องมาเช็ดมาถูมากวาดก่อนนะพี่น้องและพี่น้องแอร์ก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เฮาสิย้ายเนาะแต่ว่าสิรอน้องชายก่อนพี่น้องจังสิย้าย นั่งถาน้องชายมาสิพากันไปซื้อไม้กวาดซื้อไม้ถูเนาะ ทำความสะอาดห้องของเรา ความสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะต้องมาอันดับหนึ่ง งานกับเมื่อยพอแห้งแล้วยังสิมานอนลำบากทุกข์ทรมานอีกมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเราต้องหาความสะดวกให้เจ้าของเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะพี่น้องไผสิอยากลำบาก ไผสิอยากนอนบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงๆพุ่นแหละน้องก็พาได้มาดอกอันนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้ว น่าจะไปขึ้นแท่นแจ็คคีบ่ บ่เซียนก็บ่ฮู้เนาะวางเว้นนี่ก็เอาสายไปส่งเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นลืมสายนะพี่น้องเนาะสายสายกาว ไปส่งพี่ตะพี่น้อง อยู่แถวลาดพร้าวนี่แหละบ่ไกลเนาะประมาณสิบเจ็ดกิโลเนาะขี่มอไซค์ไป เพิ่นก็ให้ค่าน้ำมันมา ไปให้ค่าเขามาร้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะแต่ก็เอารถพี่เพิ่นหั่นแหละพี่น้องไปส่งแต่เพิ่นให้สินน้ำใจเนาะร้อยหนึ่งมื้อนี้ก็หยุดก็ได้กินข้าวร้อยหนึ่งพอดีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สู้ไปนะพี่น้องเนาะเพิ่นใส่หยังก็เฮ็ดคือว่าหั่นล่ะ มันจะไปหาหยังก็เขาเอิ้นว่าอย่าไปหาขี้คร้านนะพี่น้องเนาะบ่ดี เฮาเป็นผู้น้อยเฮาก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนธรรมดาแหละพี่น้องเพิ่นใส่หยังก็เฮ็ดเกรงใจเป็นที่หนึ่งเนาะเกรงใจรุ่นพี่หรือรุ่นพ่อต้องเป็นที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแล้วแต่คนเด้พี่น้องคันเขาไม่ให้เกียรติเราเราก็ไม่เกี่ยวกับรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันว่าบ่ให้เกียรติเฮาก็ได้ แต่กะเฮาก็บ่อยากเป็นจั่งซั้นเนาะ กะประมาณนี้แหละพี่น้องแรงๆจังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะคันเงียนไปกับน้องแล้วสิไปซื้อไม้กวาดซื้อไม้ถูไม้หยังมารักทำความสะอาดห้องของเฮาเนาะแล้วก็สิสั่งผ้าปูมาปูไว้พออาศัยได้นอนก่อนนะพี่น้อง เอาสาดเอาเสื่อมานี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีหยังดอกแรกๆก็คือว่าหั่นล่ะ จังสิออกไปแรงๆพุ่นเนาะพี่น้องเนาะให้ถ่ายพี่น้องเบิ่งถ้าน้องชายมาก่อนพี่น้องตอนนี้ก็นั่งเล่นหน้าห้องนี่แหละ บ่ได้ไปไส ปานติดคุกพี่น้องพุ่น <laughs> อยู่ห้อง <laughs> อยู่ห้องกับปานติดคุก <laughs> พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกงคือคัก <laughs> ไปพี่น้องได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ สวัสดีตัดภาพมาตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยเจอกันกับบ่าวปากคนเดิมที่เก่าพี่น้อง ฮะตึงตึงตึงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจอดไปก่อนเนาะ โอ้มึงตัวใหญ่ฮะมึง มาดีไปลุงก่อน
สวัสดีครับ
ไอ้ยยิ้มนะยิ้มนะยิ้มงามๆ เอฟ ซี มีคอม เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าอยากเบิ่งมึงยิ้ม ไป ไปซื้อครับเข่าพี่น้องเอ้ยทางหน้าปากซอยมื้อนี้ ยืมรถพี่เพิ่นไปเนาะ ห้องกามืออื่นมันจะแช่เข่าพี่น้องก็เลยว่าในเมียนเนาะทำความสะอาดทำความสะอาดทำหยังพุ่นแหละแต่สิเข้าไปมืออื่นเนาะ กะว่าสิไปคันว่าไปแล้วก็กะว่าสิไปซื้ออันไม่ถูเนี่ย ไม่กวดเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะไปกับน้องตอนนี้แหละ ก็ มีไอ้ แม่สายป่านคนใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย อย่าว่าสั่นว่าสี่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิมาเบิ่งห้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะกะบ่อันว่าสิเปิดตัวดอกคันว่า เอฟ ซี อยากเห็นก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะเห็นพี่สะใภ้น้องชายปากคนใหม่ <laughs> ยิ้มนะจี้โอ้ขี้ <laughs> กะคอมเมนต์มาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเซียนสิให้เปิดตัวให้เบิ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้มาซื้อกับเขาวเพิ่นเพิ่นให้เลี้ยงกับเขาวพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงกับเขาวเนาะเพิ่นว่าจะกิน ถามน้องชายปากว่าอยากกินอีหยังก็ซื้อมาโลดว่าซั่น ก็เลยว่าเอ้ยน้องอยากกินลาบเลือดอยากกินก้อยต้มเนาะบ่ได้กินโดนแล้วนะพี่น้องมาสิสั่งไว้แล้วก็สิไปเบิ่งไม้กวาดนำ กะสิดูแลพี่น้องเดี๋ยวสิไทยพี่น้องเบิ่งเนาะว่าได้กินหยังเนี่ยบ่ทันได้เปิดตัวเด้อพี่น้องเด้อต้องเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องก่อนนี้มึงไปไส โอ้โอ้ ก็บ่ไกลบ่ไกลพี่น้องนาปากซอยเฮาเองเนาะ พหลโยธินห้าสิบเก้ามีทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ บ่มีแต่ไอ้ เรือดำน้ำอยู่นี่พี่น้องเลยมีทุกอย่างอยู่เลย หน้าปากซอยเฮา ได้ละจอดรถไว้ที่บาทไปไปไป เขาจะไปสั่งก่อนนะแล้วเขาจะไปซื้อไม้กวาดพี่น้อง ลาบเลือด ไปไอ้นะ จับแบตน้ำเด้อจับจับแบตอันเออ ไปดียามแรงนะพี่น้อง แม่กล้วยลาบเลือด ถุงนึงครับเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ ต้มแซ่บถุงนึง คงสิได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ลาบก้อยต้มเฮาเนาะ พอไปน้องไส้ว่าเปลี่ยนใจเอ้ยอยากกินในยังกว่าก๋วยเตี๋ยวว่าจะสดร้อนๆเพิ่นซื้อเองเพิ่นเนาะพี่น้อง อ่าพี่สะใภ้เพิ่นซื้อของอยู่เนาะ รู้สึกว่าวุ่นวายแฮงนะพี่น้องเนาะ คือบ้านต่างๆเลยพี่น้องบ่มีเสียงรถเนาะ ที่นี่ยังว่าวุ่นวันวุ่นวันอยู่ แล้วจะไปเอาลาบพี่น้องสองร้อยสี่สิบบาทค่ากับข้าวแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย อยากกินแซ่บก็ต้องอดทนคือว่าแหละ น้องชายถ่าอยู่ร้านลาบเดี๋ยวพี่น้อง กะสิบ่ทันได้เปิดตัวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องคอมเมนต์ก่อนว่าพี่น้องอยากเห็นบ่เนาะก็กำลังก็ คุยคุยกันอยู่นะพี่น้องเนาะคือแบบว่าดูใจกันอยู่เนาะคือเราไม่รีบกันเนาะพี่น้องบ่ฟ้าวบ่ฟังนะพี่น้องง่ายๆซะ จังได๋ก็เคยคนก็เคยเจ็บมาคือกันเบิดทุกคนเนาะ ก็เลยว่าอ่ะ เบิ่งๆกันไปก่อนสินะความหมายพี่น้อง ก็ประมาณนั้นเนาะ ทรายมา อยากน้องในเด้อพี่น้องเด้อเสียงหลอกเสียงรถไหน เดี๋ยวสิให้อัน พอเดี๋ยวไอ้นั่งวินก็ได้ไป เดี๋ยวให้น้องไปส่งเนาะ ออกมานั่งนั่งวินตามมาเด้อ ไปสามคนมาได้พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าให้เพื่อนนั่งวินมาเนาะยังไม่ได้ถ่ายพี่น้องเห็นเด้อพี่น้องก็อาจจะบ่อยากเห็นก็มีเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮาก็บ่ได้ว่าอีหยังดอก คืออัน เฮ็ดเป็นคอนเทนต์แบบม่วนๆซื่อๆนะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าอยากเห็นก็คอมเมนต์มาเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะไปเจอกันที่ห้องพี่น้องเสียงอยากน้องแฮงเด้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะเสียงรถเสียงหยังก็หลาย ยังยังบ่เปิดยังบ่เปิดใจเย็นลูกพี่หาพี่น้องเอ้ย แต่ปากได้ยินเสียงนี้แล้วพี่น้องเนาะยังไม่ได้เปิดตัวเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ แล้วติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะ
มากินข้าวพี่น้อง
ก้อยลาบก้อยลาบต้มพี่น้องกับน้องชายสองคนห้องไม้เฮาหั่นแหละ ห้องนี้ก็ห้องพี่จ้าเนาะเป็นตำรวจเพิ่นเซาไว้พี่น้องก็เลยรู้จักกับเพิ่นก็เลยว่าขอนอนก่อนเด้ออ้ายเด้อเพิ่นว่าเออนอนรถน้องเดี๋ยวจะไป ห้องหันปรับปรุงแล้วแอร์เย็นเขาก็จะย้ายไปเนาะ ก็ว่าจังซี่เพิ่นก็ใจดีพี่น้องพี่จ้า กะ สำนี้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ถ่ายแต่เว้นพุ่นเนาะว่าห้องมื้ออื่นกับพุ่นแหละจังสิอันอิหยังก็ จังสิไอ้ ย้ายไปกับน้องชายเนาะเพราะว่าไอ้ เพราะว่าไอ้เฮายังบ่ได้เมียนห้องพี่น้อง มันค่ำแล้วก็เลยว่าน้องชายมาค่ำพอดีเนาะก็เลยว่าบ่ทันได้เมียนห้องก็เพิ่นก็ซื้อกับข้าวเนาะ ก็คล้ายๆว่าแฟนแหละพี่น้องเอ้ย แฟนซื้อมาให้ กินเนาะเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องแต่ว่ายังบ่ให้ออกกล้องดอก กะคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะฮะพี่น้องเอ้ยขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนผู้ที่เพิ่นมาหากะเพิ่นก็หิวข้าวพอแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยกราบสวัสดีสบายดี เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคนพี่ๆป้าๆอาๆน้าๆพ่อๆพี่ๆเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
เรื่อย บายครับ
น้องชายหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย สั่นเถิดๆแล้วอ้ายก็สิค้านถ่ายคลิปพะนะ